Life Radio. Life is worth caring and sharing.
ตอนนี้ต้องดูแลคุณแม่แล้วคุณแม่เนี่ย ไม่อยากจะจากพวกเราไปแล้วพวกเราก็ไม่อยากให้คุณแม่ไปไอ้เนี่ยค่ะแล้วทุกคนก็จะมีความทุกข์อะค่ะพระอาจารย์เพราะฉะนั้นวิธีการที่เราจะเอาชนะความกลัวตายหรือว่าจะทำยังไงไม่ให้เรากลัวตายเนี่ยเรามีธรรมะข้อไหนบ้างที่จะให้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวสำหรับคนที่ดูแลด้วยแล้วก็คนที่เจ็บป่วยด้วยค่ะพระอาจารย์
ความกลัวอีกอันนึงที่เกิดขึ้นในใจของผู้ที่นึกถึงความตายและการสูญเสียโดยมากเนี่ย ก็เกิดจากการคิดถึงอนาคตนี่แหละ แยกเป็นสองส่วนนะ อันที่หนึ่งคือคนที่สูญเสียเนี่ยถามว่าจริงๆเรากลัวอะไร การสูญเสียคนที่เรารักไปเนี่ย เราไม่ได้เจ็บร่างกายนะ แต่มันเศร้าอยู่ที่ใจใช่ไหม มันรู้สึกเสียดายอดีตที่เราเคยอยู่ด้วยกัน เสียดายโอกาส ที่เราจะได้ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ด้วยกัน เราก็เลยเสียใจ ว่าเนี่ยนะถ้าแม่เรายังอยู่นะ เราจะได้กินไอ้นั่นเราจะได้ทำไอ้นี่ให้แม่กินเราจะได้พาท่านไปตรงนั้นตรงนี้ ที่เราเศร้าคือเราเสียดายโอกาส เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ยังอยู่ด้วยกัน รีบทำสิ่งที่อยากทำนั้นเสีย ทำเสียเลยไม่ต้องคิดว่าเดี๋ยวในอนาคตฉันจะอดทำ แล้วถ้าวันใดวันหนึ่งการสูญเสียจากลามันเกิดขึ้นแล้วเราทำไม่ได้แล้วจริงๆก็ต้องฝึกที่จะอยู่กับปัจจุบันอีกเหมือนกัน คืออย่าไปนั่งคิดย้อนหลังไปอดีต ว่า แหมเนี่ยนะแต่ก่อนตอนที่แม่อยู่นะ เราได้ทำนั่นทำนี่ดูสิตอนนี้ไม่ได้ทำแล้ว เนี่ยคนเราน่ะไอ้ตอนอยู่ด้วยกันนะแทนที่จะอยู่กับปัจจุบันก็ไปอยู่อนาคต ไอ้ตอนที่จากกันแล้วนะแทนที่จะอยู่กับปัจจุบันก็กลับไปนึกถึงอดีต คิดอะไรแล้วทุกเนี่ยคนเราเนี่ยเก่งจริงนะโยม ตอนนี้อยู่กับแม่ก็คิดถึงอนาคตว่าโอ้เดี๋ยวอนาคตจะไม่ได้อยู่กับแม่ พอใน อนาคตวันที่จากแม่ไปแล้วจริงๆนั่งอยู่กับตัวเองอยู่กับต้นไม้อยู่กับเสียงนกร้อง แต่ก็ไปนึกถึงอดีตว่าในอดีตนั้นเคยอยู่กับแม่ เดี๋ยวนี้ไม่ได้อยู่แล้วนะเศร้าอีก อ่าคนเราเนี่ยขอให้ คิดให้เศร้าเนี่ยเก่งจริงเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องมาฝึกใหม่อย่าไปคิดตามสัญชาตญาณอย่างนั้นเราต้องคิดใหม่ว่าตอนที่เรายังอยู่กับแม่ก็อยู่กับปัจจุบันว่าอนาคตเนี่ย เราไปคิดก็เศร้าใจเปล่าทำปัจจุบันให้เต็มที่ แล้วในวันข้างหน้าอนาคตถ้าเราจากแม่ไปแล้วจริงๆ หรือแม้แต่ในปัจจุบันเรายังอยู่กับแม่แต่แม่ไม่แข็งแรงแล้ว เราคิดถึงอดีตว่าโอ้แต่ก่อนแม่ยังแข็งแรงนะเราได้ไปกินข้าวนอกบ้านกันเราได้ไปเที่ยวกัน ดูสิตอนนี้เราทำไม่ได้แล้วเนี่ย คิดอย่างนี้แปลว่าเราย้อนหลังไปอดีตอีกแล้วเนี่ย เราก็อยู่กับปัจจุบันสิว่าปัจจุบันเนี่ยแม่เราไปกินข้าวนอกบ้านไม่ได้ก็จริงแต่ว่าเราทำอะไรได้ในปัจจุบันล่ะเราก็ใช้โอกาสเนี้ยให้เต็มที่ หรือแม้แต่วันใดถ้าแม่จากเราไปแล้วจริงๆเราจะไปนั่งนึกว่าโอ้แต่ก่อนแม่เคยนั่งตรงนี้แม่เคยฟังเพลงนั้น คิดแล้วเศร้าจังเราก็เอาใหม่ฝึกใหม่ คิดอยู่กับปัจจุบันว่า เราจะเอาอะไรที่แม่เคยสอนไว้เป็นแบบอย่างที่ดี มาทำเป็นประโยชน์สอนลูกสอนหลานต่อไป การเอาสิ่งที่เป็นความดีระหว่างกันนั้นน่ะมาส่งต่อ ยกตัวอย่างเช่นว่าแม่ของเรานั้นเคยสอนเราเคยอบรมเราให้เป็นคนดี คุณค่าแท้จริงที่คุณแม่ฝากไว้กับเราอาจไม่ใช่แค่เรื่องความสุขฉาบฉวยว่า เราได้ไปกินขนมด้วยกันเราเคยไปเที่ยวด้วยกัน แต่คุณค่าสำคัญที่คุณแม่ฝากไว้ในชีวิตเราก็คือความเป็นคนดีในตัวเรานี่แหละ แทนที่เราจะไปมัวแต่นั่งนึกถึงเรื่องการที่เราเคยไปกินไอติมกันนึกถึงเรื่องที่เราเคยทำนั่นทำนี่แล้วมีความสุขเสียดายความสุขเหล่านั้น เราลองมาใส่ใจกับคุณความดีที่คุณแม่เคยให้ไว้ เคยสอนเราเคยดูแลเรา ซึ่งสิ่งเหล่านั้นยังคงอยู่และดำเนินสืบเนื่องอยู่ในชีวิตในเนื้อในตัวของเราด้วย ถ้าเรามองในแง่นี้คุณค่าแท้ๆที่คุณแม่มีต่อเรานั้นยังคงอยู่ ไม่ได้สูญหายไปกับชีวิตของท่านเลย แม้วันหนึ่งท่านจะเสียชีวิตจากเราไป แม้ท่านจะไม่มีโอกาสนั่งกินไอติมไปเที่ยวกับเราพูดคุย ยิ้มแย้ม ต่อกันอีกแล้วก็ตาม แต่ คุณความดีคำสอนของท่านจะยังอยู่ในตัวเราได้ และถ้าเราดำเนินชีวิตของเราต่อไปให้ดีเข้มแข็ง นั่นแหละคือการประกาศคุณความดีและแสดงความมีอยู่ ของคุณค่าของความรัก ของพระคุณของคุณแม่ ให้ปรากฏแก่โลกใบนี้ สืบเนื่องยาวนานต่อไป ถ้าเรามองและรักคุณแม่ในมุมนี้ ไม่ว่าแม่จะมีชีวิตอยู่หรือไม่ เราจะใช้ชีวิตของเรานั่นแหละ อยู่กับแม่ อยู่กับคุณความดีของแม่เรา ได้ตลอดไป และส่งต่อไปสู่ลูกหลาน สู่ลูกศิษย์ลูกหา สู่สังคมรอบข้าง เป็นการสืบต่อ ส่งต่อ ชีวิตของบุพการี ผ่านคุณความดี ไม่ใช่ด้วย ร่างกายและลมหายใจเท่านั้นเจริญพร
Life Radio. Life is worth caring and sharing.